มาดูทองคำนี้เป็น time frame month ก็เป็น time frame ใหญ่ที่สุด ก็คลื่นย่อยอ่ะมันภาพเล็กก็ดูยาก ก็มาดูโครงสร้างในภาพใหญ่ดู เรากำหนดเป็น M1 M2 M3 4 5 ก็ไม่ได้บอกว่าเป็น not standard หรือว่าเป็น impulsion คราวนี้เราแบ่ง segment ได้ 5 segment เราก็มาเอากฎมาจับดู ว่าตอนนี้คลื่นที่เป็น segment ที่ 3 เนี่ย เกิน 161.8%ก็ผ่านกฎ extension rule ก็ผ่านกฎการยืดตัว แต่ว่า 2 กับ 4 เนี่ย มันไม่ผ่านกฎ alternation เพราะว่าคลื่น 2 กับ 4อ่ะ ถ้าเป็น 3 ยืดตัว เวลามันจะใกล้เคียงกัน คือเวลามันก็จะเท่าๆกัน หรือไม่ก็เป็นสัดส่วนกัน 61.8%เอาไปกฎ alternation คราวนี้มันไม่ผ่านกฎ alternation ก็ต้องแบ่งเปลี่ยน แบ่งว่ามันเป็น non standard ไป ให้เป็น non standard คลื่น x ก็ลงมาไม่เกิน 61.8%ก็เป็น small x ได้ คลื่นนี้ก็เป็นคลื่น A อันนี้ยึกยือยึกยือนี่เป็นแค่ เป็น คลื่นย่อยดีกรีย่อยของคลื่น A ขึ้นไป ก็ไป แบ่ง segment ในคลื่น A อีก อันนี้คลื่น A ใหญ่นะ แล้วก็ซูมเข้าไป เป็น กราฟ week กราฟ week ก็เรารู้กำหนดตรงนี้ไปแล้วว่าเป็นคลื่น x ก็ไม่ต้องไปดูมัน กราฟ week กราฟ week แบ่งเป็นสีส้ม อันนี้เป็น 1 2 3 4 5 ก็แบ่งใน5 segment เหมือนเดิม เอานี้ออกก่อน อันนี้เป็น5 segment ใช่ไหม อันนี้ขึ้นมาเป็น impulsive เนี่ยเป็น impulsive เป็น impulsive อันนี้เป็น corrective corrective wave อันนี้ก็เป็น impulsive อีก impulsive เป็นสีฟ้า อันนี้ก็เป็น corrective corrective ก็เป็นสีส้ม อันนี้ impulse impulsive ก็มี5 segment 1 2 3 4 5 ก็ไปใช้ดูว่าใช้กฎเดิม ดูว่าผ่านกฎการยืดตัวไหม ผ่านเกิน 161.8%ผ่านกฎ alternation ก็ขึ้น 2 กับขึ้น 4 ก็ใช้เวลาพอๆกัน ดูว่าใช้เวลาพอกันไหม เดี๋ยวเอาเนี่ยก่อน คัดลอก แปะดู ใช้เวลาเกือบเกือบเท่ากันเลย แต่มาติดตรงที่ขึ้น 5 เนี่ย ก็ต้องไปใช้กฎความเท่าเทียมอ่ะ มันก็จะมีกฎหนึ่งกฎความเท่าเทียม เรื่องกฎความเท่าเทียมก็คือคลื่น 3 กับคลื่น 5 มันถ้าเป็นคลื่นไหนยืดตัวก็ต้องยาวกว่าใช่ไหม คือมันจะไม่มีคลื่นที่มันยาวเท่ากัน มันต้องมีคลื่นใดคลื่นหนึ่งที่ยาวที่สุด ก็จะมี 1 ยืดตัว 2 3 ยืดตัว แล้วก็ 5 ยืดตัว เราก็ต้องมากำหนดว่าคลื่นไหนเป็นคลื่นยืดตัว เอาไอ้นี่เอา retracement ไปวัดก็ได้ เอาไปวัดดูว่าคลื่น3มาคลื่น5มันยาวเท่ากันไหม มันยาวเกือบเท่ากันเลย ไอ้เรื่องกฎความเท่าเทียมเนี่ยคลื่น5ถ้าคลื่น3มีคลื่นยืดตัวคลื่น5ก็จะยาวได้ไม่เกิน 61.8% ของคลื่น3ยาวได้ไม่เกิน มันก็ควรจะขึ้นไปแค่ 1,186 นี่มันเกินไปเยอะแล้วก็ไม่ใช่ impulsion พอไม่ใช่ impulsion ก็ไม่นับเป็น non เป็น A B เขาเป็นคลื่น C อันนี้เป็น X อันนี้ก็เป็นคลื่น A เพราะฉะนั้นคลื่น A ใหญ่ก็ยังไม่จบอีก คราวนี้คลื่น B คลื่น B ที่ตามมามันก็จะต้องเป็น impulsive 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 ก็ต้องลงมาคลื่น B แล้วถึงจะจบคลื่น C ก็ยังไม่รู้ว่าจบหรือเปล่า เพราะว่าคลื่น C เนี่ยมันมีได้3ชุด มันมี double กับ triple ก็มาตีเทรนก็คือพวกนี้ก็อยู่ใน parallel ก็ลองวัด parallel ดู ปื๊ดคัดลอกแปะ ก็ใกล้ มันก็เกือบสุดแล้ว คงจะขึ้นไปได้มากกว่านี้ไม่ได้เท่าไหร่ อย่างมากก็1,500ประมาณนี้คงไม่ทะลุขึ้นไปเยอะหรอก พวกนี้ก็ถ้าเป็น non ก็จะอยู่ใน parallel ก็ต้องเป็น corrective ลงมาใช่ไหม แล้วก็เป็น impulsive เป็น non standard ถ้าเล่นยาวพักไปก่อนเลย รอให้มันกลับตัวแล้วค่อย sell ลงมา ถ้าเล่นสั้นก็รอจังหวะ เดี๋ยวเราไปซูม ดูในคลื่นนี้อีกทีนึงว่ามันเป็นรูปแบบอะไร ซูม day ไปดู day day เนี่ยก็ดูมี1 2 3อันนี้ยึกยือยึกยือไม่รู้เป็นอะไร เอานี่ออกก่อน งง พอแบ่งเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวจะงง อันนี้เป็น x ไม่ต้องนับ อันนี้ x อยู่นี่ x อยู่1,600แต่ได้ขึ้นมาเป็น1,600เนี่ยคือขึ้น A หมดเลย เป็น A ของ degree week อันนี้เป็น degree day time frame day นี่เป็น1อันนี้เป็น impulsive ก็คือขึ้นมาแรงๆ แล้วก็ corrective ก็คือ sideway ใช้เวลาเยอะ sideway ใช้เวลาเยอะ อันนี้ก็เป็นขึ้น ก็เป็น impulsive หมดเลย ถามว่าทำไมเราไม่ แบ่ง อย่างนี้ เพราะว่านี่มันเป็น อันนี้มันเป็นคลื่นย่อย เป็นคลื่นย่อยของเทรนใหญ่ จะรู้ได้ไงเป็นคลื่นย่อย ก็ตีเทรนดู ก็อยู่ในเทรนมันก็ ยังไม่ อันนี้คือ 1เทรน อันนี้ trend นี่น่าตีอยู่นี้เพราะนี่เป็นซิกแซกตีนี่เปิด อันนี้ก็1เทรน อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี เป็นสีน้ำเงิน A B ให้เป็น C ไปก่อน ส่วนคลื่นย่อยเนี่ย ก็ต้องไปซูมดูอีก คลื่นย่อย ก็เปลี่ยนเป็น3ชั่วโมง 3ชั่วโมงก็เป็น 1 2 3 4 5อันนี้ก็คือ5เนี่ยน่าจะจบแล้วแต่ยึกยือไม่จบ อยู่ในเนี่ย ก็รอเลือกทางถ้าหลุดก็คือจบ ต้องหลุดตรงไหน หลุดตรง ก็เดี๋ยวมา label คืนก่อน อันนี้ ยังไม่ได้บอกเป็น impulse หรือเป็น non นะ ก็ อันนี้ขึ้นย่อยของฟ้าอีกทีหนึ่งในของน้ำเงินอีกทีหนึ่งก็เป็นสีเขียวแล้วกัน นี่สีเขียว ก็เวลาเรานับคือเราต้องนับแบบ top down ลงไปไม่งั้นมันจะเพี้ยน ต้องนับจาก top down ลงไปใหญ่สุดลงเล็กสุด5ผ่านกฎ impulsion ไหม ไม่ถึง 161.8% ก็ ยังบอกไม่ได้เต็มปากว่าเป็น impulse ก็ต้องไปดูอีกทีเป็นรูปแบบอะไรแต่ก็นับ 1 2 3 4 5 ไปก่อน อันนี้ก็เป็น corrective อันนี้เป็น impulsive นี่ก็ impulsive อันนี้ก็เป็น impulsive อันนี้คือ corrective corrective สีส้ม นี่ก็เป็น corrective อันนี้เป็น corrective แต่มันเป็นรูปแบบอะไร ก็ไปดู 1 ชั่วโมงสูงเข้าไปอีก1 ชั่วโมงเป็น corrective อะไรเนี่ย เอาอันนี้ออกก่อน เนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมก็เดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นไปตรงนี้ไหม ยึกยือยึกยือยึกยือจบก็ลง ถ้าไปเข้ากลางทางก็อาจจะโดนแต่ถ้าเข้าตรงกรอบก็อาจจะไม่โดน ก็เดี๋ยวไปรอดูตรง2470ว่ามัน จะเบรกไหมถ้าไม่เบรกก็ sell ลงมาก็ไปดูกรอบล่างว่า2394 2390จะหลุดไหมไม่หลุดไม่หลุดก็ buy ขึ้นไปก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยเล่นในกรอบ